สวัสดีครับ ในที่สุดก็ล้างเสร็จเรียบร้อย ครับร้อยห้าเอ็กกับเจ้าช้างนะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับก็ พอแต่สะอาดพอแต่ดูได้พอนะครับ โอ้โหหนาวแล้วครับ เดี๋ยวพิงไฟก่อนนะฮะเดี๋ยวจะแยกย้าย นะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ เดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ที่นี่ก่อนครับให้แห้งครับประมาณสองสามวัน ให้มัน หายเหม็นหาย เน่าก่อนนะ เนี่ยเจ้าช้างเออไม่ใช่ครับร้อยห้าเอ็กครับคูโบต้า อืมครับเปิดไปก็ประมาณนี้เลย มาดูเจ้าช้างครับนี่ หวานเจี๊ยบ สวยๆหล่อๆเลยเจ้าช้าง อืมฮะ มันหล่อจริงๆครับ แต่ว่าไอ้ก็ไม่ธรรมดานะ <laughs> ดูเงี้ยเลย อาจารย์รงคุณเกริกครับ คุณเกริกหนาวแล้วครับ นี่ครับเจ้าช้าง X Series ครับสองพันยี่สิบสองครับ โอ้โห น้ำเป็นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เงาวับ ร้อยห้า X ตัว เอ ก็เงาวับครับ สองคัน ล้างแต่เช้าครับ อู้อันนี้มาเลี้ยงหลง ชิ้นส่วนสองชิ้นไม่ยังไม่ล้าง ครับ นี่ฮะร้อยห้า โคตรเท่เหมือนกันนะกูตา เนี่ย ไปเลี้ยงนู่นมามือ แบบปังตอนคือมุกติดนี่เนาะ นี่ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับทำการล้างเสร็จเรียบร้อย สั้นๆนะครับนี้ก็หนาวแล้วครับต้องขอไปครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ